ห่วงเด้อพี่น้องคนไทยทุกคน ที่ผจญกับโรคร้ายตายไปก็มี ที่ติดเชื้อแต่ละวัน รายใหม่นั้นก็เกือบหมื่นแล้วนี่ สิเฮ็ดจังใดกันดี โรคโควิดนี้สิหนีหายสาบสูญ ลำบากหลายคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ลำบากการทำมาหากิน บางคนหนี้สินก็เพิ่มทวีคูณ ย้อนโควิดเป็นเหตุ คนทั้งประเทศหัวใจมองมน ไปลี้อยู่ไสนอจังสิพ้น โรคโควิดฆ่าคนมาแล้วกะหลาย คนที่ตายเอาไปเผาใส่กันยาก ผู้ติดเชื้อก็ลำบาก หมอบอกเตียงบ่พอเพิ่นว่า เบิ่งเจ้าของดีๆเด้อ อย่าให้มันติดเลยนะ โรคผีโรคหา หาฆ่าคนบ่เลือกหน้า สู้เด้อพี่น้องคนไทยทุกคน ยากดีมีจน ก็หนีบ่พ้นความตายดอกนา จงหมั่นทำความดี เอาบุญบารมีปกปักรักษา ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดบ้า มันเที่ยวหาข่า ผู้คนทั่วโลก ผู้ใดน้อสร้างมันขึ้นมา อยากสินำไปฆ่า นำล่าบักโควิด